หมูกระทะ เก้าสิบเก้า บาทมีอยู่จริง ขับรถผ่านเห็นปุ๊บต้องเลี้ยวกลับมาทันที เขาอยู่ตรงข้ามโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ ถึงแล้วพี่เขาก็รีบให้ไปจอดรถทันทีเลย และที่นี่คือลงพุงหมูกระทะ เก้าสิบเก้า บาทบุฟเฟ่น้ำ
บุฟ
สี่สิบเก้า บาท เขามีทั้งน้ำลมเอยน้ำสมุนไพรเอยมีหมดจ้าของกินเล่นเขาก็มีนะ
ของ
ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวทอดข้าวผัดมียกเอยถ้าได้ลองกินกับหมูกระทะนะฟินสุดๆและอาหารเขาก็บอกได้เลยว่าจัดเต็มมาก
และ
ไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้นหมูสไลด์หมูหมักไก่หมักที่นี่เขาขนมาให้แบบจุใจมาก
ไม่
วันที่เราไปเนี่ยคือเป็นวันธรรมดานะคะ เขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีกุ้งแม่น้ำมาด้วย คือเอาง่ายๆต้องมาอีกรอบนึงค่ะ และที่ถูกใจเรานะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มเลยค่ะ เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มโคราชมาหมดเลยนะหวานเขาก็ไม่น้อยหน้านะคะ
ของ
สายหวานเย็นมาจัดได้เลย เอาผักมาแล้วค่ะ เริ่มกันได้เลย หมูกระทะที่รักของฉัน วันที่มาทานนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่เห็นป้ายเราก็แบบอยากจะลองนะคะ พอมาถึงกับร้องว้าวเลยจริงๆ ใครเป็นเหมือนเราบ้างคะกินหมูกระทะที่บ้านเราก็จะมีหมี่หยกแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ โอ้โห มันอร่อยมากๆเลยค่ะคือการกินหมูกระทะที่ถูกต้องมาก
เนี่ยแหละ
ไปฟังเสียงกันนะคะ